Piranha do Paco Leão, gosta de fazer orgia. Essa novinha que dá na volanda, gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, 24 horas por dia. Ela xerecada por cima da pica.
CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Bolt Baron อีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็ อยากจะลอง test นะครับ หยิบมาเจอทาจิแน่นอนนะครับ แล้วก็ใน offlane อะไรอย่างเงี้ยเจอฟอร์เรนซึ่งถ้าโดนดอกแล้วอาจจะสู้ยากนะครับสำหรับตัวของ Bolt Baron นะ ถ้าหลบดอกได้ก็ดีไปนะครับ สักหนึ่งจังหวะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ เป็น พลังแฝงของท็อปเซิร์ฟ นกกระจิบมาพร้อมกับบูมสติ๊กครับ กันเกิดมาก่อนผมก็ โอ้โหมันข้ามมา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ดีหรือเปล่านะครับ เพราะมันเป็น true damage เขาก็เลยไม่เล่นสายกรอบกันเลยนะครับ <laughs> มันก็มีบ้าง ถ้าไม่เจอไอ้ทาจิเวนี่นะครับ ผมแม่งมาเล็กจัด หลบ โอเค ได้อยู่ นี่ครับแล้วก็จิบปิ๊บปิ๊บ คืนนี้ก็มาลองตาแรกเลยนะครับ เนี่ยคืนนี้ก็ลงตอนเช้านะครับ6 โมง <laughs> รู้ว่าสเก็ปเตอร์สปิริตแล้วก็สเตนนะครับ เนี่ยสเกเรอร์ เนี่ยลิ้นไปทางอ่อนเปรี้ย
ดราก้อนยังไม่ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาแล้วอย่างนี้โอ้โหดอเรียด้านล่างด้วยฟอเรนติโนเจ็บนะครับ ให้เต็มที่เลยด้านบน3แต่เราแอบไว้หน่อยครับ อ่ะมวยอยู่ตรงโน้นโผล่เลย <laughs> ดูอยู่แถวนี้ ไปแล้วไดสอง แต่เหมือนว่าทาจิจะเข้ามา contest ไม่ได้ครับ อย่างนี้เสียเนี่ยจูเดียวพูดได้ถึกจัดเลย ว่าทาจิถึกจัดเลยครับ โอ้แล้วมันรีให้ทาจิกระโดดมารอบสองครับ โอ้คอมโบจัดโอ้โหฟอเรน ไม่เกินไปมาตัวอะไรวะนะ ถือว่าเงินโหลเลยครับ ไฟคือไฟนานนะเราไปตั้งแต่มังกรจะเกิดนะครับ ไม่เติมเลือดไม่เติมเลือดแล้ว ใครเล่นฟอเรนติโนเป็นเหมือนกันบ้างครับถ้ากระโดดขึ้นไปด้านบน ตัวฟอเรนติโนมันจะสูงขึ้นนะครับ เราก็มองเห็นเขาสูงขึ้นตอนเราเล่นเองมันก็สูงขึ้นนะครับ เราเมาไว้หมดเลยกูนำแต่ละวันแต่ละที โอเคเอา object ก่อนนะครับ เครือหายพอดีเมื่อกี้ เราก็ตีได้นะครับ สวยเลยได้ object ไปอีก หนึ่งอย่างนะครับ สะบัดสกัดไม่ทัน จะแย่เอา <laughs> อย่างนี้สวนอย่างนี้สวนครับ นี่แหละอันนี้เซตท็อปเซิร์ฟเลยนะครับผมก็สนใจในเรื่องของอย่างแรกเลยที่มันเป็นนกกระจิบนะครับส่วนอันที่2เป็น boomstick ผมคิดว่าเขาน่าจะสไลด์ แล้วตีด้วยทีหนึ่ง แรงครั้งแรกนะครับมันจะติด boomstick แปะหนึ่ง ไม่เคยคิดว่าจะลองเป็นสาย boomstick เลยครับเพราะมันต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาตลอดนะครับ ตลอดตลอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลดหนึ่งตัวครับ100 กว่าโก เอา นี่107
An ally has been defeated.
โอเคเดี๋ยวรอยุ้ยแป๊บ แล้วก็ ไปสุยเลนมาหูต่อยโดนต่อยได้เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าโป๊โดนเบิร์ดผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะมวยแบบมันเข้ามาแป๊บหนึ่งนี่ครับแล้วก็จะมีเพื่อนที่สมมติว่าผมโดนมวยเบิร์ดใช่ไหม โดนทาจิสับตายเลยนะครับ สไลด์เราก็แรงนะครับก็ยังเป็นตัวที่เก่ง เล่นได้อยู่นะครับแต่ก็ เจอตัวแก้ทางเยอะขึ้นนะครับสำหรับ Bolt Baron ในยุคนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ยากสุดแล้วเจอกับทาจิ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has
กระโดดดักหลังไว้แล้วกัน มันต้องไปข้างหน้า ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้อง ไม่สไลด์หลังด้วยไม่สไลด์หลังด้วย <laughs> เรียบร้อย โอเคเลนเรายังสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไอเทมมันก็จะเป็นผมมันชอบออกฟอร์สการ์ดฟอร์สการ์ดมันจะอึดขึ้นนิดนึงนะครับ เฮ้ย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 ใจเย็นน้องใจเย็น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  แต่เซตไอเทมนี้มันจะเป็นสายดูดนะครับซึ่ง ต้องระวังในการเล่นให้ดีเพราะมันจะตายง่ายมากนะครับ
An enemy has been defeated.
เข้าจังหวะ2น่าจะง่ายสุดเข้าจังหวะแรกอาจจะตายง่ายๆนะครับเข้าจังหวะ2สำหรับเรียเบสซิ่งดูดเลือดนะครับน่าจะง่ายสุด แล้วมาเลยครับบูมสติ๊กมาพร้อมกับดาบแซที่เราได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เรียเบสซิ่ง
Ally has been defeated.
ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ลองรู้เป็นตัวเปิดแต่ว่า <laughs>
Down.
ทั้งกระรอกเอ่ยทั้งมวยเดี๋ยวผมจะดูสาเหตุนะครับมวยเยอะสุดนะ
Ally has been defeated.
เปิดโบบาลอนไม่ค่อยชอบเลย งานเข้าแล้วแบบสู่อันติหลบ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ใจเย็นนุ่ม โอ้นุ่มลำ โอ้ยนุ่มลำ นี่ฮะ ถ้าฟอร์เรนดอกโดนทุกดอกนะครับ นั่นเลือดเขาครึ่งหลอดด้วยนะ เอาเรื่องยังจัด เว้ยซูมโดนนะครับเสียงเต็มเต็ม หลบมาก่อนแล้วหนึ่งปาดเขาแรงมากครึ่งหลอดได้เลยนะครับ ไม่กระโดดมาอีกรอบดอเรียช่วยชีวิตครับ เสียดายเล็กน้อย สไลด์ หล่อสไลด์ที แต่ไม่เล่นดีกว่าครับไม่ลึกดีกว่าไม่ลึกดีกว่า เพื่อนเรา Dark Slayer อยู่เนี่ยก็ไล่ไปเฉยๆก็ได้ ก็หาฟาร์มเงินต่อนะครับถ้าเราไม่ฟาร์มต่อ เราจะเสียเชิงฟอเรนิโน่นะครับ ซ้าย เอาตัน เอาตัน โชคของฉัน มันก็จะได้เขามีข้อดีของเรียเบสซิ่งอยู่นี่ครับ ดูดเลือดแรง เนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็แทบจะเต็มแล้ว
Destroyed a tower.
ไปไหนแล้ววะ เอาไปดูแล้ว
Been defeated.
กระเด้งกระดอนกระดอนกระเด้ง วิ โอ้โหใจมันถึงจัด เอาละนี่ โขดหิน ซ้ายขวา นี่โยกอยู่ในฟอร์ดนี่ซ้ายขวาซ้าย <laughs> มีโขดหินพอดีมันก็ต้องเล่นอย่างนี้เลยครับ
Destroyed a tower.
หลบแบบธรรมดาไม่งั้น จับทางได้หมดแล้ว หลบแบบโยกอยู่ในฟอร์
Destroyed a tower.
อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
โคตรแรง ประมาณนี้ครับ เท่าที่เล่น ไม่ออกสาย เขาเรียกว่าฟอสการ์ดโดนแรงมากนะครับ แทบจะตุยได้เลย อ้าวมีการเสียสติกันเกิดขึ้นแล้วฮะ แอคยังจัด skill มันเท่ไง เลยไปทางแอคกันนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็น เขา warp ใส่เอลสูนะครับแม่เขาก็แอคเหมือนกันเดี๋ยว ผมผสมโลงแบบก่อไฟดีกว่า เราเห็น นะว่า นาย warp ใส่เอลสู เพิ่มความร้อนครับเพิ่มความร้อน
An enemy has
โอ้โหโดนนี่ งั้น เดี๋ยวฟอร์เรนจัดให้เอ้ย ชื่ออะไรวะนาคอสเดี๋ยวจัดให้อีกตัวเลยครับ
ความเมตตา คือความงดงามที่ยิ่ง
แล้วมาซอรี่กอล่าได้เจาะเพิ่มมาเดี๋ยวชื่อท้ายก็เพื่อนๆก็ ออกตามยถากรรมได้เลยนะครับจะออกเป็นแก้ทางหรือว่า จะเป็น damage นะครับแต่ในเซตเขาออกเป็นมงกุฎนะครับ น่าจะสไลด์ตีติดบูมติ๊กอะไรอย่างงี้ เจอพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ได้เอาเกาะมาบางที เราจะเจอทาจิเยอะเลยครับ คือแม่งเม้มเราเลยพวกฟอร์เรนนี่ก็ฟู damage เปลี่ยน feel ไปเลยครับไม่เล่นพลังแฝงโล่เลย โล่ไปก็เท่านั้น โล่ไปก็เท่านั้นโล่ไปก็เท่านั้น ลั่นก็ไปก็เท่าโน โล่ไปก็เท่านั้น
Double kill. Onslaught.
ไม่แน่ใจนะครับว่ามันดีหรือไม่นะครับผมก็มีเวลาเล่น ไม่ได้เยอะมากเพราะเดี๋ยวต้องไปตัดคลิปนะครับนี่คือลองครั้งแรกเลยนะสำหรับสายไอเทมของ Top Serve นะครับบูมสติ๊กนกกระจิบที่มีทาจิเข้ามาใน patch นี้ที่ผมเพิ่งลงไปนะครับไม่สู้โคตรง่ายนะฮะ เปลี่ยนเลยไม่เล่นโล่เจอตัว true damage เยอะนกกระจิบนะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีครับ